แบบฝึกหัด Improvise 18 Melody เดี๋ยวครูเดียมทำเสียงผู้ชายให้ฟังก่อนนะครับ เย้เสียงผู้หญิงนะครับ เย้ทำด้วยตัวเองนะครับ ไป แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ